สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามช่อง YouTube และ Facebook Page เพื่อนเกษตร Channel นะครับ เช้านี้ก็มาใส่ปุ๋ยต้นกล้วยนะครับ กล้วยน้ำว้าพันธุ์เตี้ย หรือว่าสายพันธุ์พระราชทานนะครับ ปลูกไว้ก็ประมาณ แปดสิบ ต้นได้นะครับ ในจุดตรงนี้ รอบคูสระนะครับ ประมาณ แปดสิบ หนึ่งร้อย ถึง หนึ่งร้อย ต้นนี่แหละ ยังไม่ได้นับ แบบจริงจังนะครับ เพราะว่าขยายปลูกไปเรื่อยๆนะครับ ออกหน่อก็ขยายไปเรื่อยๆ ตอนนี้ก็จะพาเพื่อนๆนะครับ มาดูเทคนิคนะครับ การใส่ปุ๋ยในช่วงหน้าแล้ง เป็นเทคนิคส่วนตัวนะครับ ซึ่ง ไม่ได้อิงจากที่ไหนนะครับ หรือว่าอาจจะเหมือนของใครๆก็ได้นะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ผมก็จะใส่ในลักษณะแบบนี้ ช่วงนี้เป็นช่วง เข้าสู่ฤดูแล้งนะครับ ผมก็จะขุดเป็นหลุมประมาณสองจอบนะครับ แล้วก็ใส่ปุ๋ย เคมีลงไป หลุมละกำนะครับ ผมก็จะทำไว้ประมาณ สองถึงสาม หลุมนะครับ จุดนี้จุดนู้นนะครับ ห่างจากต้นก็ประมาณ หนึ่งศอกนะครับ ห่างจากต้นก็ประมาณหนึ่งศอก แล้วก็จะฝังกลบไว้เลย ปกติถ้า ผมโรยไว้รอบโคนต้นก็คือจะต้องรดน้ำบ่อยหน่อย เพื่อให้ปุ๋ยเนี่ยมัน ละลายแล้วก็ซึมลงไปในในดินนะครับ แล้วก็รากก็จะเดินหากินได้ทั่วถึง แต่ทีเนี้ย ช่วงนี้มัน ไม่ค่อยได้รดน้ำนะครับ เพราะว่ามันอยู่ห่างไกลจากแหล่งน้ำ ได้รับน้ำสัปดาห์ละครั้งสองครั้งเท่านั้นนะครับ แล้วก็ช่วงนี้ก็ดูจาก มือถือนะครับ ในข้อมูล แอปในโทรศัพท์เขาก็บอกว่าฝนจะตกวันนี้อีกครั้งนะครับ วันนี้แล้วก็พรุ่งนี้ฝนจะตก ผมก็เลย ทำการฝังนะครับ ซึ่งผมไม่มั่นใจว่าเออมันจะ ฝนตกจริงไหม แต่ที่แน่ๆเมื่อสองวันที่ผ่านมาก็ฝนตกนะครับ แล้วก็วันนี้ก็บอกว่าฝนจะตก ผมก็เลยต้องมาใส่ปุ๋ยโดยการ ขุดหลุมแล้วก็ฝังไว้ แล้วก็ เอาดินกลบไว้นะครับ กลบไว้ทีเนี้ย แน่นอนครับปุ๋ยไม่ระเหยไม่ไปไหนแน่นอน จะซึมอยู่ในบริเวณแถวนี้นะครับ ซึมบริเวณแถวเนี้ย แล้วก็เราก็จะไม่เสียเปล่า หรือเพื่อนๆที่ขยันหน่อยนะครับ อันนี้เป็นการทำแบบขี้เกียจนะครับ ขี้เกียจ ขยันไม่มากนะครับ แบบนี้ก็คือขยันไม่มาก แต่ถ้าจะให้ขยันมากๆเลยก็คือ ต้องขูดเอาหน้าดินนะครับ ขูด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 ออกจากโคนรอบโคนต้น แล้วก็โรยปุ๋ยนะครับ รอบๆ แล้วก็ฝังกลบ แล้วก็เอาดินมากลบอีกทีนะครับ ก็จะเป็นในลักษณะแบบนั้น แต่แบบนี้คือผมอยากต้องการให้มันเสร็จอย่างรวดเร็วก็ขุด หลุมละสองจอบนะครับ สัก สองถึงสาม หลุมต่อโคนต้นกล้วยนะครับ แล้วก็ใส่ปุ๋ยอย่างหลุมละกำ เป็นปุ๋ยเคมีสูตรเสมอนะครับ สิบหก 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 นะครับ หรือจะ สิบห้า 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 ก็ได้ สิบเจ็ด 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 ก็ได้นะครับ สูตรเสมอ แต่ผมจะใช้สูตร สิบหก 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 นะครับ กระสอบหนึ่งก็ค่อนข้างแพงนะครับ ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย เป็นปุ๋ยยี่ห้อหนึ่งนะครับ ก็ใช้ใช้ดีนะครับ นี่นะครับ กล้วยน้ำว้าพันเตี้ย จริงๆหน่อเนี่ยออกเยอะมากนะครับโคนต้นหนึ่งเนี่ยก็ประมาณ สี่ห้า หน่อแล้วผมก็ทยอยขุดไปปลูกอีกฝั่งหนึ่งนะครับริม ริมรอบขอบคันนานะครับ ริมรอบขอบคันนาขุดขยายเรื่อยๆนี่ครับ หน่อออกเยอะนะครับอย่างต้นนี้ผมก็ขุดไป แยกไปสองหน่อแล้วนะครับก็ยังเหลืออีกสามหน่อหนึ่ง สองนี่ แล้วก็สามอีกตัวเล็กๆเนี่ยหน่อเล็กๆ ทยอยขุดไปเรื่อยๆจริงๆก็อยากจะไว้ หน่อต้นละหน่อนะครับจริงๆก็อยากจะให้เป็นแบบนั้น แต่ทีนี้เราต้องการที่จะขุดขยายก็ต้องทำแบบนี้ไปก่อนนะครับเพราะว่าต้องการให้มันมีสายพันธุ์มากๆไว้ก่อน นี่นะครับก็เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับแล้วก็ นอกจากนั้นนะครับก็จะมีเศษฟางเศษใบไม้แล้วก็ปุ๋ย ปุ๋ยคอกนะครับที่เราได้เอามา ผสมกองไว้นะครับกองไว้โคนต้นแล้วก็ นี่ครับอย่างตรงกองจุดตรงนี้ก็จะมีทั้งใบไม้มีเศษ ฟางแล้วก็ปุ๋ยขี้วัวนะครับ เอามาเทกอง ไว้รอบต้น ทีเนี้ยมันก็จะทำให้เราแบบว่ารดน้ำแค่ ครั้งเดียวก็อยู่ได้นานเป็นสัปดาห์เลยนะครับ จุดตรงนี้ อยู่ ไกลนะครับอยู่ไกลหน่อย ไม่ค่อยได้มารดน้ำนานๆทีก็จะเอารถไถนะครับคูโบต้ารถไถเดินตามนี่แหละเอามาก็มีท่อหอยโข่งก็จะดูดน้ำ ดูดน้ำมาใส่ต้นกล้วยนะครับ สัปดาห์ละครั้ง ดูแล้วก็โอเคนะครับสวยงามโอเคเดี๋ยวจะมาตัดหญ้าหน่อยโอเคครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ